สวัสดีครับ นพพร ชาแนลมาแล้วครับกรีดเลียดออกมีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่อยต้อยอ่อยต้อยครับผม ครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อ่ากะเป็นวันสิ้นเดือนเนาะครับเนาะอ่าผู้เป็นสิ้นเดือนของเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับมื้อก็เป็นเดือนใหม่เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หนุ่มโจยมนิน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ผู้สู่คนครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องนพพรชาแนลนะครับที่ติดตามกันเกือบ สี่พัน คนแล้วนะครับ นะครับมื้อนี้สิเอา อ่าความคืบหน้าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับที่ อ่า จบดราม่ากันหรือว่าจบเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกันแล้วนะครับเนื่องจากได้ผู้กำกับนะครับภาพยนตร์แล้วนะครับก็คือคุณ ใหม่พวัฒน์พนังคศิริและก็ผู้ช่วยผู้กำกับกับผู้เขียนบทก็คือพี่เอื้องสวนีนะครับก็หลังจากได้ผู้กำกับได้ผู้ช่วยผู้กำกับเพิ่นก็สิมีการนัดประชุมกันเนาะ ก็นัดในเรื่องของการเขียนบทการ เฮ็ด เขาเรียกอะไรเขียนบทนะครับออกมารวมถึงหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ กะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับ Facebook หนุ่มโจ ยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรแพงครับได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของคายอ้อว่าสิมีการเสวนาเกิดขึ้นครับ อ่าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพิ่นได้โพสต์ว่านะครับ ผมบอกแล้วครับนี่คืออีกวาระใหญ่ของคนอีสาน ขอบพระคุณอาจารย์ ขอบพระคุณครูอาจารย์และบรมครูของวงการหมอลำนะครับ และศิลปินแห่งชาติพร้อมทีมผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับ ผู้เขียนบทภาพยนตร์ วันที่สองสิงหาจะไปถก ไปพูดคุยหาข้อมูล รายละเอียดเชิงลึก ของคำว่าคายอ้อเพื่อจะนำข้อมูล มาทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ กะสถานที่กับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ขอบคุณอาจารย์เปาโลนะครับเฮียน้อยและคณะครูอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบคุณสถานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ นะครับก็น่าจะอยู่ที่วิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับเรื่องของเขาเรียกว่า กำหนดการเนาะกำหนดการก็สิประมาณว่า เป็นการถกวงชงเสวนานะครับ ถ้าเป็น วิชาการเขาก็เรียกว่าเป็นวงถกเสวนาหรือ วิทยานิพนธ์ประมาณเนี้ยนะครับ เป็นเรื่องเสวนาวิชาการเรื่องคายอ้อครับวิถี ความเชื่อและจิตวิญญาณของวงการหมอลำโดยคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ในวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับตั้งแต่ สี่โมงแลงนะครับสี่โมงแลงเป็นต้นไปฮอดพุละหกโมงครึ่ง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ ห้องประชุมอุดร ตันติสุนทรนะครับ ก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มีการเปิดเสวนาที่ โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริศักดิ์เหล่าจันขามนะครับเพิ่นเป็นคณบดีวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับหลังจากนั้นก็ เกริ่นนำในเรื่องของประเด็น เสวนาโดยบอสโจนี่แหละครับ และก็ทีมผู้กำกับหนังคายอ้อครับโดยคุณใหม่ พวัฒน์พนังคศิริคุณเอื้องนะครับสวนีนะครับผู้เขียนบทผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ทีมคณะ ของ ที่จะมีภาพยนตร์นะครับก็คงมีทีมงานนะครับ มานำบ่ได้เฉพาะสองคนนี้เนาะอาจจะมีทีม เขียนบททีมตรวจสอบทีมโอ้ยหลายอย่างครับ แล้วก็เริ่มเสวนากันครับเรื่องของคายอ้อว่าความเชื่อจิตวิญญาณเป็นจั่งใด นะครับ โดยมี ศิลปินรับเชิญหรือว่าผู้ที่จะมาให้ความรู้ของ นิยามของคำว่าคายอ้อเนี่ยครับนิยามของคำว่าคายอ้อเนาะ โดยนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ระดับ มีแต่ระดับ ครูบาอาจารย์ที่ถ้าเอ่ยขึ้นเฮาก็ต้องฮู้ครับ นะครับบ่ว่าสิเป็นท่านอาจารย์หมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริมครับพอปอฉลาดน้อยนะครับเพิ่นเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองอุบลนะครับเพิ่นก็โอ้ยขึ้นนี่ก็แม่นละ ก็ ก็มีความที่อย่างเช่นพ่อพ่อปอฉลาดก็มีความที่ อ่า เพิ่นฮักบอสโจเพิ่น อ่าเชื่อมั่นในลูกของบอสโจเพิ่นก็มาร่วมงานเปิดวงปิดวงเรื่อยๆครับรวมถึงไปอ่าเฮ็ดไปเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะไปมาแล้วครับ และกะในส่วนของอาจารย์หมอรำราตรีศรีวิไลบงสิทธิพรศิลปินแห่งชาติ กับหมอลำประยุกต์ครับ อันนี้ก็เป็นหมอลำ บรมบรมครูด้านหมอลำประยุกต์นะครับลำก่อนประยุกต์นะครับ มากและก็คนที่สามครับอาจารย์บุญช่วงอาจารย์หมอลำบุญช่วงดวงเด่นนะครับอันนี้ก็เป็นศิลปินมรดกอีสานหมอลำก่อนครับหมอลำก่อน ท่านที่สี่ก็เป็นอาจารย์หมอลำด็อกเตอร์วันดีพลทองสถิต หมอลำอุดมศิลป์ เป็นศิลปินมรดกอีสาน รำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับ การดำเนินรายการโดยเป็นผู้ดำเนินรายการหรือพิธีกรนะเนาะ โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทรงวิทย์พิมพกรำนะครับ เพิ่นก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะวัฒนธรรมอีสาน และเจ้าของโฮงสินไส้ขอนแก่น โฮงสินไส้ก็สิเป็นเกี่ยวกับด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นกำหนดการคร่าวๆนะครับ ของในวันที่สองที่จะมีการเสวนาเรื่องของคายอ้อวิถีความเชื่อจิตวิญญาณของหมอรำของวิถีอีสานนะครับ ธรรมดาครับบอสโจเพิ่นเฮาสิเห็นเพิ่นนิ่งๆ แต่เพิ่นก็อัปเดต เพิ่นก็เฮ็ดงาน มีเขาเรียกว่าอะไร มีเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ตลอดเวลาครับ แต่ละวันนี่เฮาก็ต้องรอติดตามว่าเพิ่นโพสต์อิหยัง เพิ่นสิมีงานอิหยังต่อนะครับ แล้วก็เรื่องของเครือข่าย ภาคีเครือข่าย หรือเพื่อนฝูง หรือเขาเรียกว่า เครือข่ายเนาะ เรามีเครือข่ายที่ที่หลายครับ แล้วก็มีคนที่คอย support เรานี่ค่อนข้างหลาย เพราะฉะนั้น บ่แปลกครับที่ระดับนี้สิไปไปไปถึงขั้นมหาวิทยาลัย ไปใช้สถานที่มหาวิทยาลัยได้ แล้วก็ไปไปเรื่องไปเสวนาเอาคณาจารย์ เอาลูกศิษย์ เอาอ่าผู้มีความรู้จังซี้ครับ มาร่วมเสวนาจั่งซี้เป็นการที่วงหมอลำวงหนึ่งมันเป็นการพัฒนาหรือเครือข่ายที่ดีนะครับ ผมว่าสุดยอดครับ สุดยอดบอสโจนี่เลาสุดยอดเรื่องของอ่าความมี connection เนาะ connection หรือว่าอ่าภาคีเครือข่ายนะครับ ก็คงเป็นการนับหนึ่งใหม่ครับ เป็นการนับหนึ่งใหม่ โดยทางผู้กำกับกับผู้เขียนบทก็คงอยากได้นิยามของคำว่าคายอ้อเพื่อจะไปเขียนบทว่ามันควรจะเป็นเริ่มต้นสตาร์ทแบบใดนะครับ feeling ใดนะครับ เอาศาสตร์ศิลป์ด้านใดมาประกอบแน่นะครับก็เฮาก็จะได้เห็นความชัดเจนเรื่อยๆครับกับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เป็นหนังความเชื่อจิตวิญญาณของคนอีสานนะครับ ศาสตร์ศิลป์หมอรำนะครับเฮากับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นกำลังใจและคอยสนับสนุนนะครับผม ส่วนบอสโจก็โอ้ยงานตารางแน่นเลยทีเดียวครับมื้อนี้ก็เห็นว่าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเห็นว่าจะมีการไลฟ์สดนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับคลินิกกำนั่งนะครับ วันที่หนึ่งสิงหากสิเขาโดมบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเปิดตัวศิลปินใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นเด็ดๆเลยนะครับ วันที่สองกับเสวนาเรื่องคายอ้อนะครับ วันที่สามก็เป็นผู้นำด้านโซเชียลนะครับ เป็นวิทยากรให้ความรู้นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนเรียน วันที่สี่ ห้า หกกับตารางงานเพียบครับ อาจจะมีการถ่ายหนังสั้นนะครับ เกี่ยวกับหมอลำสาวน้อย โอ้ย ตารางงานเราแน่นเอียดเลยทีเดียวครับพี่น้อง จักเราเอาเวลาใดพักผ่อนเนาะ โอ้เฮ็ดให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาครับ เอ้า ก็ธรรมดาล่ะครับ เพิ่นก็บ่นิ่งเฉยเนาะเฮ็ดให้หาแต่แนวมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้ชม อ่า ได้ติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ช่องนพพร Channel ก็เอาข่าวสารของวงการหมอลองหมอลำเรื่องของคายอ้อเรื่องของอ่าความคืบหน้าภาพยนตร์คายอ้อมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของนพพร Channel ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งได้รับฟังครับ ถ้าหากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดนพพร Channel ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยครับพี่น้องครับ ช่องนพพร Channel ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ เกิดขึ้นใหม่ๆนะครับ เป็นช่องใหม่หัวใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกรีดเลียดออกมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่อยต้อยอ่อยต้อยครับพี่น้องนะครับ เจอกันวันที่สามครับสิไปเอาความรู้ตืมมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ